สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้อยใจหนักเกิดมาพ่อไม่เคยชมเลยสักครั้งอาณาจักรห้าร้อยล้านมิน พีชญาที่จังหวัดขอนแก่นคงไม่มีใครโชคดีไปกว่านักแสดงสาวมากความสามารถอย่างสาวมิน พีชญาวัฒนามนตรีอีกแล้วเพราะนอกจากเรื่องความรักและคิวงานแสดงจับพุ่งแล้วอีกหนึ่งอย่างที่เธอกำลังสานต่อนั้นก็คือกิจการของครอบครัวที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานอย่างห้างสรรพสินค้าขายวัสดุก่อสร้างที่จังหวัดขอนแก่นที่เจ้าตัวเปิดเผยว่าใช้เงินลงทุนกว่าห้าร้อยล้านบาทสร้างขึ้นมาและเพิ่งเปิดสาขาสองไปได้ไม่นานมานี้อาณาจักรกว่าห้าร้อยล้านของครอบครัวมิน พีชญาขายวัสดุก่อสร้างตั้งแต่งานเล็กไปจนถึงงานใหญ่ภายใต้ชื่อโครงการ เอส ซี จี Home Solution Max Home โดยสาวมีนเคยพูดถึงครอบครัวว่าตนเองได้รับความรักอย่างมากมายจากคุณพ่อและคุณแม่แต่เมื่อพิธีกรอย่างวู้ดดี้ได้ถามว่าอยากขออะไรจากคุณพ่อสาวมีนก็บอกว่าอยากให้คุณพ่อชมอยากให้ชมจริงๆว่ามินเก่งเพราะไม่เคยชมให้เราฟังเลยคงกลัวเราเหลิงแบบเป็นคนจีนจะมานั่งชมลูกประหลาดๆใช่ไหมแต่เราอยากได้ยินคำชมจากพ่อเราซึ่งในรายการวู้ดดี้ก็ได้สานฝันของสาวมีนโดยอัดคลิปคุณพ่อชมมินให้ฟังทำเอาสาวมีนน้ำตาไหลอีกครั้งแต่อย่างไรก็ตามคำพูดที่สาวมีนได้พูดในรายการก็ได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนำมาทวิตเห็นด้วยต่อจนเป็นกระแสดังว่ามิน พีชญาบอกว่าอยากขออะไรสักอย่างในชีวิตอยากให้พ่อชมบ้างพ่อบอกว่าที่ไม่อยากให้ชมเพราะกลัวลูกจะเหลิงอยากให้เขาระมัดระวังตัวตลอดเวลาไม่ใช่แค่มินแต่ฉันเห็นเด็กหลายๆคนมากๆที่รางวัลสูงสุดในชีวิตของพวกเขาคือการได้รับคำชมและการยอมรับจากครอบครัวขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ